สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะจะมารวมพลรถกระบะโซนนี้เลยนะ เป็นโซน A ที่อยู่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้โซน A ของเราลดราคาลงมาแล้ว มีทั้งกระบะแคปแล้วก็กระบะสี่ประตู ใครดูคลิปนี้นะ พิงแถมไปเลยนะ ประกันเครื่องเกียร์นานถึง หก เดือนเลย ใครสนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ หรือโทรมาหาพิง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ใครมองหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้กระบะแคปยกสูง มีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รอง ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ใครสนใจติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลย มองหารถกระบะคิดถึงพิงเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ มาเริ่มมาแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเขาลดราคาลงมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเป็นกระบะแคปยกสูง เกียร์ธรรมดา คันนี้ทะเบียนนี้เลย สี่เก้าสามสาม ได้เป็นสีขาวสวยๆ แต่ว่าได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Revo สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพันสองร้อย เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแบบ แคปยกสูงตัวท็อป เครื่อง สองจุดแปด ไปใช้งานเลยนะคะ แล้วใครที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ได้เป็นตัวของน้องสีขาวสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะ ภายในคันนี้นะเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอทัชสกรีนแอร์นะคะ ออโต้แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์น้อยมากเห็นไหมคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเช็คจากศูนย์โตต้าได้เลยนะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นแคปเปิดข้างสวยๆมาให้เลยนะสำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ สีขาวอีกหนึ่งคันคันนี้ก็ลดราคาลงมาแล้วนะคะ จาก จากราคา สี่แสน กว่าบาทนะคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก เป็น สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้จัดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย นะ ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะ ได้เป็นน้องสีขาว สีขาวกระบะแคปยกสูงน้องสีขาวสวยๆเลย คันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก คันนี้เลขไมล์เขาจะน้อยกว่านะคะ แล้วก็แต่ว่าคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณที่ ประมาณแสนห้านะคะ เลขไมล์ต่ำกว่านะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้าเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะ กระบะโฉมปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เขามีการตรวจรถทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ภายในนี่ เหมือนกัน ภายในเหมือนกัน แต่ว่าเลขไมล์เขาจะเยอะกว่าคันที่พิงรีวิวให้เมื่อกี้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแคปเปิดข้างทุกอย่างมาครบเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ เกียร์ คันนี้เขาได้เกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี ทั้งสองคันเลยนะคะ คันเลขไมล์น้อยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ ใครรอคอยนะคะ ตัวล็อกโคโฉมหน้าหล่อกันบ้างคะ คันนี้เลยทะเบียน สี่ศูนย์สองเจ็ด นะคะ ล็อกโคของเราก็ลดราคามาเช่นเดียวกัน เขามีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้ด้วยนะคะ Toyota Revo Rocco สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะจบปลายปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด มาให้โฉมหน้าหล่อ คันนี้จากราคา เจ็ดแสน กว่าบาทลดเหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หก เดือนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะโฉมหน้าหล่อสวยๆมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นน้องสีดำมาให้นะคะ สวยดำดุดันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัวรถสีดำแม็กสีดำมาให้ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถไฟมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาพร้อมนะคะ จอทัชสกรีนทุกอย่างครบเลยนะคะ คันนี้นี่เลขไมล์น้อยไหมลูกค้า เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ยังไม่พอนะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction จอทัชสกรีนเบาะหนังสีดำ นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะคะ ในส่วนของเบาะคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะ ในส่วนของผู้โดยสารของตัว Rocco คันนี้นะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยเขามีแอร์หลังมาให้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ ตัว Rocco นะคะ คุณลูกค้าสี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้มาให้นะคะ สติกเกอร์สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คันนี้นะไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วย นะคะ ใครมองหา Rocco นะคะ เครื่อง สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ตั้งขายที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ไปอีก หก เดือนไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูอีกหนึ่งคันกันเลยนะคะ คันนี้ Rocco สีขาวกันบ้างนะคะ เมื่อกี้สีดำ คันนี้เรามาดูสีขาวอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ น้อง Rocco สีขาวนะคะ เดี๋ยวเขาลดราคาลงมาด้วยนะคะ จากราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเช่นเดียวกัน คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี เป็นเครื่อง สองจุดสี่ จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ขายที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้ น้องสีขาวสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า มีล็อกโคขาวแล้วก็ล็อกโคดำ ใครสนใจติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะสำหรับ คันนี้นะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้กระจังหน้าแบบสวยดุดันเลยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้ และที่สำคัญคันนี้นะ ล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ล้อแม็กสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ยางตัวนี้ไปคือเดลลอปนะคะ คุณลูกค้ายางแบบ เขาเรียกว่าอะไรขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ คันนี้จะไม่ใช่ตัวซอตัวท็อปจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ จอทัชสกรีนใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้พร้อมเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมมาให้อีกต่างหากนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังเขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ พรมกระดุมภายในมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวบาร์เดิมๆนะคะ สติกเกอร์ร็อกโคสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยไฟเบรกดวงที่สาม ใครมองหา นะคะ Toyota Revo Rocco สองจุดแปด จี นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Prerunner ยกสูงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นสี่ประตูยกสูงมาให้ลูกค้าดูรูปทรงของเขาดูสวยมากนะคะ ย้ำอีกทีคันนี้ราคาที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้แถมเลยประกันเครื่องเกียร์นานอีกหกเดือน นะคะ มาดูอีกคันอีกต่อไปเลย คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในสายของ Isuzu กันบ้างนะคะ Isuzu Cab ขอโทษค่ะ Isuzu ตัวเตี้ย นะคะ Isuzu ตัวเตี้ยคันนี้เขาลดราคาลงมาแล้วผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะเลขไมล์น้อยมาก ล้อแม็กขอบทองแต่งซิ่งสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ตั้งขายที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีขาวสวยๆ แล้วก็ได้แม็กแต่งซิ่งขอบทองมาให้นะคะ วัยรุ่นทำมาหากิน แล้วก็คันนี้เขามีการตรวจรถมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีการตรวจรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นเท่านั้นเองนะคะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Z นะคะ คุณลูกค้าเครื่อง สามจุดศูนย์ Z นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ขายที่ราคา สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็เขามีการตรวจรถมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น สี่ ประตูยกสูงมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เป็นสาวก D-Max คันนี้ห้ามพลาดเลยติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัวแม็กไลเนอร์ทุกอย่างเดิมๆเลย นะคะสำหรับคันนี้นะสวยๆได้เป็น Highlander ยกสูงมาให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง สำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าที่แบบมองหารถสวยๆ รถกระบะสวยๆ เอาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคลิปของพิงนะคะ พิงอัปเดตรีวิวสต็อกนะคะ กระบะลดราคาให้กับคุณลูกค้านะคะอ่ะมาดู D-Max Cab ตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย นะคะ เจ็ดพันสองร้อย ตั้งขายที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทะเบียนนี้เลย สี่หกหนึ่งศูนย์ ได้เป็นแคปตัวเตี้ยมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นแคปเตี้ยมาให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่ภายใน นะคะ วัยรุ่นทำมาหากินได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เอาไว้แบบไปวิ่งไปวิ่งเคอรี่ต่างๆได้เลย นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ขายที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงมาให้นะคะ น้องสีขาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆมาให้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ภายในนะคะเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีแดงได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง แน่นอนเบาะหนังสีดำสวยๆมาให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะใครเป็นสาวก D-Max ห้ามพลาดอีกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ขายที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองมีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันกันบ้าง กระบะสี่ประตูยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะคะ Isuzu D-Max Highlander นะคะ สี่ประตู สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้ขายที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทะเบียน หกเก้าสองศูนย์ นะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ได้แบบ ติดเคลลี่บอยไปให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คุณลูกค้าไปดูส่วนของภายในภายในนี่ นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกปรับไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ จอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ในส่วนของผู้โดยสารเช่นเดียวกันคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ใครมองหากระบะแคปตัวท็อปของตัว Isuzu กันบ้างคะ คันนี้เลยห้ามพลาดนะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ลดราคาลงมาแล้วเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าอ่ะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ นี่นี่มาดูคันนี้ มาดูคันนี้กันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ คุณลูกค้า ไม่ใช่ Toyota Revo สองจุดสี่ นะคะ สำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันสิบเก้า ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะ เจ็ดพัน ต้นๆนะ ได้เป็นแคปตัวเตี้ยมาให้นะคะโฉมหน้าหล่อราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แคปตัวเตี้ยภายในเบาะผ้าสวยๆ เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ นี่ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันสุดท้ายกันเลย คันนี้เขาเป็นตัวใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ แซด เอ็น ที นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นแคปตัวเตี้ยมาให้โฉมใหม่มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย ได้เป็นโฉมหน้าใหม่มาให้ปีใหม่เลขไมล์น้อยมาให้กับคุณลูกค้าด้วย ใครมองหากระบะสี่ประตูกระบะแคปแบรนด์หลักแบรนด์รอง แนะนำคลิปนี้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และที่สำคัญคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่รถกระบะของบริษัทเพชรยนต์ลดราคาลงมาด้วยนะคะ ใครสนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนของพิงค์มาได้เลย และที่สำคัญฟรีประกันเครื่องเกียร์นานอีก หก เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงค์มาหรือโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม หรือเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ คิดถึงรถกระบะคิดถึงพิงเพชรยนต์ได้เลยค่ะ